ปัจจัยที่ทำให้เด็กป่วยทางจิตเวชนะคะ ก็มีอยู่สาม สามปัจจัยนะคะคือหนึ่งจากตัวเด็กเองนะคะสองจากการเลี้ยงดูสามแล้วก็เกิดจากสิ่งแวดล้อมนะคะ เบื้องต้นเรามาดูก่อนว่าปัจจัยที่เกิดจากตัวเด็กนะคะหนึ่งแหละเด็กเป็นเด็กเลี้ยงง่ายนะเด็กเป็นเด็กเลี้ยงยากมาตั้งแต่เกิดนะคะ ก็เห็นผู้ปกครองหลายคนนะคะ บอกว่าเด็กคนนี้เขาเลี้ยงยากมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะสองพื้นอารมณ์ของเขานะคะ เป็นคนที่อารมณ์ไม่นิ่งชอบเหวี่ยงมาตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะคะสามก็เขามีภาวะที่จะป่วยอยู่แล้ว เช่นออทิสติกไอสติปัญญาบกพร่อง หรือโรคจิตอย่างอื่นนะคะ สาเหตุที่สองนะคะที่เกิดจากการเลี้ยงดูนะคะ ก็จะมีหนึ่งแหละ การเลี้ยงดูแบบ ตามใจนะคะ การเลี้ยงดูตามใจตามใจมากจนเกินไปก็จะทำให้เด็กมีปัญหาในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองนะคะ การเลี้ยงดูแบบที่สองนะคะ แบบปกป้องมากเกินไป ไม่ทำให้เด็กทำอะไรเลย เด็กก็ไม่กล้าเผชิญว่าจะทำนั่นทำนี่ทำเองได้นะคะ ก็ส่งผลทำให้เขาเป็นเด็กที่ขี้อายไม่มีความมั่นใจนะคะ เป็นคนขี้วิตกกังวลนะคะสามมีการเลี้ยงดูแบบเข้มงวดมากจนเกินไปนะคะ เข้มงวดเข้มงวดมากจนเกินไปจะทำให้เด็ก เขาเป็นคน ขี้โมโหง่าย เป็นคน เอาแต่ใจหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ เป็นเด็กที่ต่อต้านหรือว่าบางคนก็อาจจะมีภาวะการเก็บกดด้วยนะคะสาม สี่นะคะ คือการเลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลยนะคะ ถ้าเด็กปล่อยปละละเลยก็ทำให้เขาแบบเรื่อยเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรก่อนนะคะ ก็ไม่รู้จักการวางแผนอะไรเนาะ สุดท้ายนะคะก็คือปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะคะ หรือว่าอยู่ในสังคมที่ผู้ใหญ่ชอบดื่มเหล้าหรือว่าใช้ยาเสพติด หรือว่าสิ่งแวดล้อมเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะส่งผลให้เด็กมีพฤติกรรมแบบผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ง่ายกว่าเด็กที่ไม่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ไม่มีความเสี่ยงนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ